ทีนี้มาถึงบทที่เราต้องปิดการขายเนี่ยนะสมมติว่าเราไม่มีแอดมินเนาะทุกคน เราทำคลิปคนเดียว เราโพสต์ขายคนเดียว อยู่ดีมีลูกค้าทักแชทมาว่าสนใจค่ะ ท่านท้าวเวสสุวรรณโนราคาเท่าไหร่ สินค้าที่คุณขายนั้นขายยังไงนะ เราก็ปิดการขายแบบนี้ค่ะ ก็สวัสดีนะลูกค้าก่อนใน inbox เนาะสวัสดีค่ะนะ สนใจ สินค้าตึ๊ดๆมีปัญหาอะไรให้เราช่วยเหลือไหมคะ นะ สนใจบูชาท่านท้าวเวสสุวรรณโนเนี่ยนะ พี่รู้ประวัติ ท่านท้าวเวสสุวรรณโนหรือยังนะ ว่าต้องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะ แล้วพี่เชื่อมั่นเชื่อใจในตัวเองไหมว่า พี่จะเป็นคนดีได้ตลอดชีวิตอะไรประมาณนี้นะ แต่ว่ามันก็ไม่ยึดติดขนาดนั้นทุกคนเวลาสมมติเราบูชาท่านไป มันอาจจะมี เหตุ เพศภัยนะคะหรืออะไรเกิดขึ้นในชีวิตเรา มันก็มีบ้างเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะ ก็ไม่ต้องคิดมากเนาะทุกคน ก็ถือซะว่าเราอยากช่วยครูทำบุญแล้วกัน สมมติว่าคุณก็ถามเขาก่อน เพื่อให้เขารู้ว่าถ้าจะมาบูชาท่านท้าวเวสสุวรรณโนต้องแบบ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้นะ ถ้าจะมาใช้คาถาท่านเนี่ย ต้องทำตามที่ครูแบ่งปัน ได้นะ ถึงมาบูชา นะ เพราะถ้า บูชาไปแล้วอ่ะ ปฏิบัติไม่ได้ เดี๋ยวจะหาว่า ท่านไม่เฮงอีกอะไรประมาณนี้เดี๋ยวก็มาดราม่าทีหลังอีกอะไรประมาณนี้เราต้องถามเขาให้ชัดเจนก่อนเขาพร้อมที่จะเป็น ท่านจริง ๆ หรือเปล่า จิตวิญญาณของเขาคนที่บูชาเนี่ย กับท่านท้าวเวสสุวรรณโนต้องเป็นคนเดียวกัน นะท่านจะเป็นยักษ์ก็ต่อเมื่อเราอารมณ์เสีย เราโมโหเราโกรธละ ท่านเราจะอยากเป็นรูปร่างหน้าตาท่านจริงๆคือรูปร่างหล่อนะ หล่อนิสัยดีใจดี ชอบช่วยเหลือคนด้วยนะ ค้าขายเก่งด้วยนะ พอหลังจากรวยแล้วท่านก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ คือเราเห็นในช่องมหัศจรรย์บำเพ็ญนะ เป็นรูปท่านอ่ะ ท่านบวชทุกคนท่านบวชครูก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะ ครูไปดูที่ห้องช่องมหัศจรรย์บำเพ็ญ ที่เป็นคาถาท่านท้าวเวสสุวรรณโนเนาะโดยตรงเลยเนาะ ช่องมหัศจรรย์บำเพ็ญก็จะมีภาพท่านนะให้เห็นเนาะ ก็เล่าประวัติท่านให้ฟังด้วยอะไรประมาณนี้ก็เลยรู้อะไรหลายอย่างเกี่ยวกับท่านท้าวเวสสุวรรณโนเนาะ ด้วยความที่เราขอพรท่านนะเราก็อยากรู้เคล็ดลับ ว่าขอพรยังไงถึงจะเฮงถึงจะปังถึงจะขายของดี ท่านถึงจะรักเราท่านถึงจะช่วยเราเป็นคนแรกเลย ตอนนี้อยากได้เงินนะคือได้เงินเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ